ถึงวันลิเวอร์พูลควรไล่คล็อป โคตรชื่นชมกัปตันลิเวอร์ตอนเสียประตู ทุกช็อตเด็ดเลสเตอร์ซิตี้จัดไป ลิเวอร์พูล โอ้โหมาตอนนี้ แฟนลิเวอร์พูลหรือใครที่กำลังผิดหวังร้องเพลงอย่างเดียวครับเนื้อเพลงที่ผมชอบจาก You Never Walk Alone จำได้ไหมฮะ At the end of the storm it's a golden sky แปลเป็นไทยก็ประมาณ หลังลมฝนผ่านพ้นไป ฟ้าจะท้องเป็นประกายแชมป์พีรพลก็ขอส่งกำลังใจให้แฟนลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์หรือว่าเชลซีด้วยนะฮะ เพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยแม้ว่าแหมเราจะสะใจกันแค่ไหนแต่ก็เห็นใจนะแล้วก็มีหลายเรื่องนะครับอยากจะคุยกับแฟนนกหัวร้อนบางคนด้วยคือปกติเลสเตอร์เนี่ยไม่ชอบเจอลิเวอร์พูลนะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลบุกมาชนะเลสเตอร์ สี่ศูนย์ แล้วก็เจ็ดนัดหลังสุดลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้ฮะชนะหกเสมอหนึ่งแต่ชีวิตคนเราเนี่ยนะครับอันนี้สำคัญนะพอเราไม่หวังมากเราก็จะเจ็บน้อยนะครับแฟนเลสเตอร์ส่วนใหญ่บอกเจอลิเวอร์พูลขอเสมอก็พอ ส่วนแฟนลิเวอร์พูลตรงกันข้ามโอ้โหเป๋มาหลายนัดนัดนี้ต้องให้ความสำคัญเยอะๆฉะนั้นครับถ้าจิ้งจอกสยามสามารถคำรามจนนกบินหนีได้ก็จะทะยานขึ้นเป็นรองจ่าฝูงแค่นาทีแรกเจมส์แมดิสันเห็นอาริซองออกมาจากเซนเบคเก้ยังทันครับ ความมั่นใจเหมือนจะกลับมาแล้วสำหรับโกบราซิลค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับสองนะฮะ มาดูเกมรุกลิเวอร์กันบ้างแดงมาอย่างแรงซาร่าติดมือชไมเคิลมาเน่กึ่งซ้ำกึ่งย่ำแต่แดเนียลอมอร์เทป้องกันไว้ทันยัง ศูนย์ศูนย์ ครับ หกนาทีต่อมาเตียโก้เปิดไซส์เช็ดบอมโคกชไมเคิลเซฟได้ยังไงครับโอ้โหตอนแรกผมนึกว่าบอลมันสปินถอยหลังด้วยตัวเองแต่ต้องดูภาพช้าครับว้าวว้าวว้าว ก่อนจบครึ่งแรกสี่นาทีเจมี่วาร์ดี้หลุดแต่ชนคานโอ้โหจบครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ครับ เปิดครึ่งหลังมาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนบอกแม่นคานนักใช่ไหมจัดไปเหมือนกันคนละคานครับแฟนลิเวอร์พูลบอกแหมไม่ต้องไปเลียนแบบวาร์ดี้ก็ได้โอ้ล่อกันไฟแลบครับเกมนี้แบบนี้ต้องมีสักคนต้องคลานกลับบ้านนะฮะ และผมเชื่อว่า หลังจบเกมนี้จะต้องมีการเช็คครับว่าโรเบร์โตเฟอร์มิโนเป็นคนหรือเปล่าเหมือนมีตาที่สามอยู่ข้างหลังหมุนสปินโซนให้ซาลา หนึ่งศูนย์ ครับประตูที่ สิบเจ็ด นำโด่ง top scorer เล่นแบบนี้ข้อดีก็คือค่าตัวนั้นมีแต่ขึ้นแน่นอนในกรณีอยากขายและ rebuild สร้างทีมกันใหม่นะครับแต่ว่าอย่าไปสนใจจังหวะยิงฮะโอ้โหดูจังหวะเฟอร์มิโนเฟอร์มิโนสวยกว่านี้ก็แฟนพี่แล้ว นี่ โอ้ยิงเนี่ยสวยมากแต่ทรงงามกว่ามากแต่ สิบเอ็ด นาทีต่อมาจากลูกฟรีคิกแหมตอนแรกนึกว่าจะได้จุดโทษแต่ช่างมันไม่เป็นไรเจมส์แมดิสันจัดไปครับตะข่ายสนั่นครับลูกปั่นลูกนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะเหลืออีกแค่สิบสามนาทีพิสูจน์หัวใจว่าใครจะ กว่ากัน สามนาทีต่อมากองหลังตัวใหม่ขบักกับโกชนกันดังพลัก โอ้นี่ครับร่วงทั้งคู่ส้มหล่นเลยฮะเจมี่วาร์ดี้บอกซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวกชัย สองหนึ่ง ครับ โอ้โห แต่ผมชอบนะผมว่านี่คือช็อตเด็ดของลิเวอร์พูลไม่ใช่ช็อตเด็ดชนกันนะฮะขอชมเบอร์สิบสี่ครับกัปตันเฮนเดอร์สันเสื้อแดงคือคนธรรมดาเขาไม่ไล่หรอกครับแต่หัวใจเขาได้จริงๆนะฮะโอ้วิ่งไล่เนี่ยแล้วก็แล้วก็ต้องดูกันฮะไอ้สองช็อตที่คนอยากให้ผมวิเคราะห์เนี่ยคือปกติบอลมันออกมาอย่างเงี้ยเขาเรียกจังหวะเกรงใจโกเนี่ยจะต้องตะโกนว่าไม่เนี่ยหรือว่าของผมนะครับผมไม่รู้ว่ามันมีการตะโกนอะไรกันหรือเปล่านะฮะคือจริงๆเนี่ยแฟนบอลก็ไม่มีมันน่าจะตะโกนกันง่ายแต่ไม่มีการตะโกนก็ไม่รู้ว่าใครจะเข้าบอลระหว่างกองหลังกับโกแต่เรื่องแบบนี้มันเกิดกันได้ครับมันคือเสี้ยววินาทีคนเล่นบอลจะเข้าใจนะครับว่ามันไม่ใช่ความผิดของใครมันเป็นเรื่องของจังหวะจังหวะเกรงใจนะฮะต้องชื่นชมนะครับ attitude spirit ของทั้งวาร์ดี้ที่จมูกไวแล้วก็ชอบมากผมชอบเฮนเดอร์สันมากนะครับเห็นไหมฮะเสื้อแดงฮะเหมือนกับพวกเซร์คิโอรามอสแล้วก็เวนรูนี่ที่สู้แม้รู้ว่ายังไงก็เสีย I love it ก็สำหรับคนที่กำลังโจมตีโอซานคบักนะฮะว่านี่ไม่ใช่เดบิวต์นะฮะอ่านว่าเดบิวต์นะครับก็คือการลงประเดิมไม่ใช่จริงๆการสะกดอาจจะเหมือนดีบัตแต่อ่านว่าเดบิวต์นะครับของกองหลังตุรกีฮะ คือหลายคนอาจจะแซวแต่ผมบอกเลยนะครับว่าด้วยความเป็นธรรมเนี่ย ไอ้ลงเล่นนัดแรกคุณจะไป แหมคาดหวังให้มันมหัศจรรย์ได้ยังไงฮะมันไม่เคยเล่นด้วยกัน คือคือถ้าเกิดคุณถามว่าผมรู้สึกไงมันเป็นมันเป็นเดบิวต์ที่ที่ปกติที่ต้อง live and learn นะครับ อ่ะด่ากองหลังด่าโกยับแต่ให้ดูนี่ฮะสามนาทีหลังจากที่เขาวิ่งชนกันฮาวิบานส์กระชากอลังการผ่านสามแต่อาลิซงเซฟหนึ่งเซฟสองเฮ้ยเวลาวัดคนอย่าวัดเฉพาะตอนพลาดด่ากันนักช็อตแบบนี้พูดถึงกันบ้างไหม เนี่ย ใจโกตะโกนผมผมสื่อสารให้นะฮะในใจคงคิดอย่างนี้ แต่นาทีต่อมาเลสเตอร์คึกครับฮาวิบานส์จัดไปมุมไกล สามหนึ่ง ลูกที่ สิบสอง ของปีกวัย ยี่สิบสาม ครับโอ้เล่นบอลมา ห้า ปีปีนี้ดีที่สุด แฟนลิเวอร์พูลปิดหูก่อนนะฮะเลสเตอร์แม้จะโดนนำก่อนรัวสามลูกในเจ็ดนาทีชนะลิเวอร์พูลไป สามหนึ่ง ครับตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ็ดแต้มเพราะแมนซีก็โหดเหลือเกินเมื่อคืน ถล่มสเปอร์ไป สามศูนย์ ครับซึ่งช็อตเด็ดสุดคือลูกที่สามกุนโดกันเนี่ยเจอคนที่ไซส์ใหญ่กว่าเกือบสิบเซนปะทะกันไม่มีล้มแต่โยกจนอีกฝ่ายล้มหลายคนก็บอกกองหลังโดนหลอกจนน่าอับอายแต่ผมกลับมองว่าคนยิงต่างหากที่เหลือร้ายนะฮะ ลิเวอร์พูลยังคงอยู่ที่สี่นะครับแต่ว่าแข่งเยอะกว่าหลายๆทีมมีโอกาสร่วงลงมาถึงที่แปดนะครับคำถามสำคัญครับคล็อปควรจะอยู่คุมทีมต่อหรือไม่ ก็ต้องเทียบนะครับผู้จัดการเลสเตอร์กับลิเวอร์พูลครับว่าแชมป์ and ช้ำช้ำแค่ไหนถึงควรจะต้องเดินจากไปคือนี่ฮะพี่น้องครับ จำกันได้ไหมครับว่าคลาดิโอ รานิเอรีผู้จัดการอิตาเลียนของเลสเตอร์เนี่ยพาทีมคว้าแชมป์ในปี สองพันสิบหก แต่เก้าเดือนต่อมาเนี่ยโดนเชิญออกเพราะว่าอันดับเนี่ยจากที่หนึ่งหล่นลงไปสิบหกอันดับไปอยู่ที่สิบเจ็ดอยู่เหนือโซนตกชั้นแค่แต้มเดียวนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกับคล็อปเนี่ย จากที่หนึ่งฤดูกาลก่อนมาตอนนี้คือเลวที่สุดคืออันดับแปดก็คืออันดับเนี่ยมันร่วงลงไปสาม สี่ ห้าอันดับแล้วก็ยังอยู่เหนือโซนตกชั้นตั้งยี่สิบห้าแต้ม ยังไงก็ต้องให้โอกาสครับ แต่แฟนลิเวอร์พูลอาจจะบอกว่าด้วยตัวผู้เล่นเนี่ยเราต้องหวังสูงกว่าเลสเตอร์ ผมก็มองแบบกลางๆนะครับว่าถ้าลิเวอร์พูลยังจบด้วยอันดับ หนึ่งถึงห้า เนี่ยยังไงก็ต้องให้คล็อปไปต่อครับแต่ถ้าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลดันจบด้วยเลขสองหลักต่ำกว่าอันดับสิบลงไปเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะฮะว่ามันเกิดจากผู้เล่นที่เจ็บหรือมันเกิดจากคล็อปที่หมดไฟจะไปต่อ แล้วก็ยังไงก็ตามครับไอ้ทีมที่น่าผิดหวังกว่าลิเวอร์พูลก็คือสเปอร์นะครับคือถ้าคุณมีกองหน้าอย่างซนฮึงมินแฮร์รี่เคนแกเรธเบลเนี่ย แล้วคุณอยู่ที่เก้าตอนนี้เนี่ยเอาตรงๆครับอนาคตมูรินโญ่น่าเป็นห่วงกว่าคล็อปเยอะฮะ แฟนๆลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์ว่ายังไงฮะยังพอใจกับผู้จัดการปัจจุบันหรือไม่นะครับถ้าคุณถามผมผมก็บอกว่า แหมถ้าสเปอร์ต่ำกว่าอันดับสิบก็น่าเสียวไส้ส่วนคล็อปยังไงก็ควรจะให้เขาทำต่อไปเพราะอุปสรรคปีนี้มันก็น่าหนักใจจริงๆนะฮะ อ่ะถ้าคุณมีคำถามอะไรอยากจะให้แชมป์เล่นเรื่องอะไร เม้นมา จากกวินบินได้ จัดไป สู่ปอนจอมควัก จัดไป เขาเป็นคนที่ทำให้เปลี่ยนประวัติศาสตร์วงการบอลเลยนะ
ผมได้ข่าวมาคร่าวๆว่าพี่แชมป์จะทำพิพิธภัณฑ์แห่งความฝันของพี่ก็เลยแบบ
อ่าใช่
ผมก็เลยอยากขอเป็นเกียรติมอบ match worn ของผม
โอ้ ไม่เอาห่วย
<laughs> เอ้าทำไมพี่
ห่วยแตกเลยไม่เอา คืนพฤหัสนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก